เหรียญปราบไพรีหลวงปู่ฝั้นปสาโทครับลังที่2คือลังพิเศษของผมนั่นเองนะครับ ทุกคนเมื่อคืนใครที่ได้ดูแล้วคงเห็นแล้วนะครับ ว่าลังพิเศษนั้น พิเศษยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็จะมีเนื้อเงิน3เหรียญมีหน้ากากทองคำด้วย ตอนนี้ต้องบอกก่อน ยังไม่แตกครับทุกคนไปดูกันครับ เหลือจำนวนเท่านี้ครับทุกคนนี่ครับ เบอร์ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ใครอยากเลือก นะครับ เลือกเบอร์ได้ตามนี้ได้เลยนะครับคืนนี้นะครับเราจะไลฟ์สด เน้นให้เพื่อนๆปิดด่วนก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ปิดด่วนจังหวะนี้นะครับ พระเหลือแค่นี้กับเนื้อเงิน3เหรียญนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อกันมาใน ตั้งแต่รอบแรกได้ราคาเดิมนะครับ ได้ราคาเดิมจัดให้เลยนะครับ ก็เผื่ออยากได้เพิ่มเติมนะครับ ส่งฟรีเช่นเคยนะครับพระเหลือแค่นี้กับเนื้อเงิน3เหรียญงานเลี่ยมผมว่ามีไม่ต่ำกว่า20 หรือ 20 บวกด้วยซ้ำไปนะครับ เยอะจริงๆ เพราะว่าลังนี้คือลังพิเศษซื้อมาแบบราคาพิเศษ แต่จัดให้ราคาเบาพิเศษ นะครับ ชอบรายการไหนจองมาได้เลยครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ฝั้นเหลือแค่นี้เองครับ